Liw-Mai-Tok present.
The moment takes you to the lifestyle of fishing in
Thailand.
Ma Tuk Ching Liu Gap. Liw-Mai-Tok short film. Tuk Ching Liu Yong Mi Gring Jai Cry.
สวัสดีนานาทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาชมช่อง Liw-Mai-Tok นะครับ วันนี้มีเรื่องราวนะครับนำมาฝากนะครับเป็นการเปิดมุมมองของการตกปลาของเราในไทยนะครับในคลิปนี้นะครับมันเป็นการตกปลาของทางอินเดียเขานะครับอินเดียบังคลาเทศ ซึ่งปลายี่สกนะครับ เป็นปลาที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียและบังคลาเทศ ไม่ใช่ปลาไทยนะครับยี่สกเทศไม่ใช่ปลาไทย ถูกนำเข้ามาเพาะเลี้ยงโดยกรมประมงนะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นำเข้ามาพร้อมกับปลานวลจันทร์ แล้วก็ปลานวลจันทร์ก็ไม่ใช่เป็นปลาที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเป็นการนำเข้ามาพร้อมกับยี่สกเทศหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าปลานวลจันทร์ที่เราตกได้กันทุกวันนี้เป็นปลาพื้นถิ่นประจำประเทศไทยแต่ความจริงไม่ใช่นะครับนำเข้ามาจากอินเดียและบังคลาเทศ รวมทั้งกระโห้อินเดียก็เช่นกันก็นำเข้ามา วิธีการตกของเขานะครับซึ่งแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์กลไกต่างๆนะครับ แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกับบ้านเรามากๆก็คือเหยื่อของเขาเนี่ย เขาจะใช้เป็นเป็นลำครับเป็นลำข้าวบ้านเราเนี่ยเป็นลำข้าวเจ้านะครับส่วนทางอินเดียบังคลาเทศพวกนี้เขาจะเป็นลำข้าวสาลี ลำข้าวสาลีที่นำมาทำเป็นขนมปังนะครับขนมปังซึ่งมีความเหนียวข้าวสาลีนะครับก็จะมีกลูเตนผสมอยู่แล้วนะครับแล้วก็สกัดแยกออกมาเป็นกลูเตนต่างหาก ในการใช้ลำของเขาเป็นเหยื่อตกปลาเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายพิเศษเหมือนบ้านเราที่จะต้องผสม ขนมปัง ลำแยมโลหัวเชื้อปรับปรุงแต่งกลิ่นต่างๆ ใส่ลงไปนะครับ ทางของเขาเนี่ยผมดูมาหลายๆคลิปเลยครับที่เขาตกยี่สกโดยเฉพาะเนี่ยครับ หรือกระโห้นะครับคืออินเดียกับบังคลาเทศเขาจะนิยมตกยี่สกเทศกับ กระโห้อินเดียเป็นหลักนะครับปลานิลมีส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยที่จะตกปลานิล เขาจะใช้เพียงแค่ลำลำข้าวสาลีเท่านั้นนะครับลำข้าวสาลี มานวดกับน้ำนะครับให้เป็นเป็นนวดนิ่มครับ ปั้น ตามรูปนะครับที่ ปั้นเป็นเม็ดเล็กๆนะครับเกี่ยวกับตัวเบ็ด ซึ่งยังมีความเชื่อนะครับกับการตกปลาของคนไทยมาตลอดระยะเวลานานหลายปี เกี่ยวกับเรื่องของขนาดตัวเบ็ดที่มันใหญ่เกินไปอะไรเกินไป ซึ่งคลิปนี้เป็นต้นฉบับนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าอินเดียบังคลาเทศพวกนี้เป็นต้นตำรับนะครับในการตกปลายี่สก ซึ่งตกมาก่อนประเทศไทยแน่นอนเราก็ต้องมองดูว่า วัฒนธรรมการตกปลาของประเทศอินเดียนั้นเขาทำกันอย่างไร นักตกปลาไทยยังพะวักพะวงกับอาการระแวงตัวเบ็ดอยู่เลยซึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วว่าปลามันไม่มีความระแวงอะไรใดๆกับสิ่งแปลกปลอมที่เราทำเป็นกลไกในการตกปลาแม้แต่นิดเดียว การตกยี่สกของอินเดียนะครับก็คือตามรูปภาพก็คือจะลงไปยืนแช่น้ำหรือนั่งบนตลิ่ง การใช้คันเองก็ไม่ค่อยนิยมนะครับผมดูหลายๆช่องของอินเดียก็ไม่ค่อยนิยม ที่จะใช้รอก spinning นะครับหรือรอก trolling ในการตกปลาเป็นการช่วยผ่อนแรง เขาใช้เพียงแค่สายหน้านะครับร้อยผ่านไกด์ทุกวงนะครับ มาผูกเอาไว้บริเวณ release ที่จับรอกครับเท่านั้นเองแล้วก็ความยาว ของสาย main เนี่ยส่วนใหญ่แล้วคันจะใช้อยู่ที่เก้าฟุตที่ผมมองนะเก้าฟุตกับแปดฟุต มันเป็นลูกผสมเหมือนคล้ายๆกับการตกชิงหลิวนะมองมองดูแล้วนะนะหลายคนอาจจะมองว่าเหมือนคล้ายๆการตกชิงหลิว ซึ่งการทำงานของทุ่นหรือวัสดุการทำทุ่นเนี่ยก็แตกต่างจากการตก herabuna ของญี่ปุ่นหรือจีน นะครับแต่วัสดุที่เขา นำมาเป็นทุ่นเนี่ยครับก็คือเป็นขนนกยูง เป็นขนนกยูงแท่งตรงๆครับตัดมาแท่งตรงๆสองเส้นถ้า ผมคำนวณด้วยสายตาความยาวอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเซนติเมตรไม่เกินนี้ครับไม่เกินยี่สิบอยู่ประมาณสักสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนติเมตรนำด้ายสีต่างๆนะครับที่สามารถมองเห็นได้ชัด นำมาพันรัดติดนะครับให้ขนนกทั้งสองเส้นเนี่ยอยู่คู่กันแล้วก็หยอดกาวร้อน โดยใช้ตำแหน่ง ในการพันด้ายระบุสีไปแล้วเนี่ย ในการ ดูทุ่นนะครับว่ามันมีมีอาการอย่างไรมันขึ้นหรือลงนะครับเป็นการ mark เอาไว้ด้วยด้ายส่วนปลายรอยตัดทั้งสองด้านนะครับของขนนกยูงเนี่ยเขาจะใช้กาวร้อนนะครับกาวร้อนหยอดอุดเอาไว้ นะครับทั้งปลายทั้งสองข้างเลยครับใช้กาวร้อนอุดเอาไว้แล้วก็มีการใช้สาย พี อี ผูกมัดนะครับบริเวณขาทุ่นนะครับเขาจะไม่มีขาทุ่นคาร์บอนเหมือนการตกชิงหลิว ก็ใช้สาย พี อี ผูกไว้เป็นเป็นบ่วงนะครับเป็นบ่วงกลมๆเวลาเขาใช้เองก็ไม่มี stopper ในการหยุดทุ่นนะครับเขาก็ใช้ตัวเบ็ดนะครับที่ผูกสำเร็จแล้วเนี่ยย้อนกลับมา สอดเข้าไปในบ่วงนะครับที่ขาทุ่น สอดเข้าไปแล้วก็ วนนะครับสักสองรอบที่ผมดูนะ ประมาณสองรอบแล้วก็ลูดดึงเลยครับ ทุ่นพวกนี้ก็จะอยู่ตายเลยครับไม่ได้ขยับ เขาไม่ได้เน้นอาการเหมือนการตก herabuna นะครับที่จะต้องปล่อย stopper ห่างๆหน่อยจากตัวเสียบทุ่นเพื่อให้ทุ่นเป็นอิสระในการ โยกย้ายขึ้นลงนะครับ แล้วก็ไม่มีชุดตะกั่วหรือลูกหมุน ประกอบเข้าไปในชุดสายหน้าของเขานะครับก็เป็นสายเมนลงมาแล้วก็เป็นทุ่นแล้วก็เป็นตัวเบ็ดสามทางเนี่ยมันแปลกตรงนี้นะครับมันแปลกตรงนี้สิ่งที่เราไม่เคยเห็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้กับการที่เราตกปลาอยู่ในประเทศไทย ว่ายังมีอีกหลายๆที่นะครับที่เขาก็มีความนิยมตกปลาเฉกเช่นเดียวกัน แต่วัสดุอุปกรณ์ที่เขาเลือกใช้มันก็แตกต่างกันนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องศึกษาว่า มันได้ผลไหมถ้ามันได้ผลแสดงว่ามันใช้ได้ ต้องพูดย้ำอีกครั้งว่าเขาตกยี่สกเทศนวลจันทร์กระโห้มาก่อนเรา ถ้าวิธีการสร้างกลไกในการตกปลาแบบนี้มันไม่ได้ผลจริงนะครับหรือปลามันระแวงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันไม่ได้ตัวหรอกแต่ทีนี้เนี่ยความระแวงของปลามันไม่มี นะครับมันไม่มีความระแวงมันไม่รู้จักหรอกครับตัวเบ็ดนะ เราปั้นเหยื่อไว้มันก็ตามเหยื่อมาตามกลิ่นของเหยื่อมานะครับแล้วก็มาตอดมาเล็มเท่านั้นอาการทุ่นขยับเขาก็สับเข้าปากนะครับซึ่งขนาดตัวเบ็ดที่เขาเลือกใช้เนี่ย เห็นแล้วต้องตาโตร้องโอ้โหกันเลยนะครับ บ้านเรานะครับนักตกปลาไทยยังต้องลดขนาดตัวเบ็ดให้เล็กลงนะฮะผมเคยทำคลิปไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับปลาระแวงตัวเบ็ดจากที่เคยใช้ชินุนะครับตูดแบน เบอร์สามลดลงมาเบอร์สองเบอร์หนึ่งไล่ลงมา ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดห้า ทั้งที่เราตกปลาขนาดใหญ่ยี่สกขนาด ห้าหก กิโล สิบ กิโลยังกลัวปลาระแวงต้องลดขนาดตัวเบ็ดเหลือ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด หรือเบอร์หนึ่ง ซึ่งทางอินเดียเขาไม่ได้สนใจครับเขาไม่ได้คิดถึงแบบนั้นนะครับเขาสนใจแค่ว่า มันแข็งแรงนะครับมันเหมาะกับการที่จะเกี่ยวจะคล้องเกาะติดปากปลาได้ดีกว่าตัวเบ็ดที่มีขนาดเล็ก แล้วมันมั่นคงกว่าแข็งแรงกว่านะครับสังเกตว่าขนาดตัวเบ็ดเขาใหญ่เนี่ยเวลามันเจาะ เกาะปากปลาเนี่ย มันทะลุนะครับทะลุถึงมาข้างนอกนะครับ ไม่ได้แค่เกาะแค่เนื้อหนังธรรมดา แล้วสายเมนที่เขาใช้นะครับที่ผมมองมองคร่าวๆเนี่ย มันคลับคล้ายคลับคาเหมือนเขาใช้ ประมาณว่าเป็น shock lead ที่เป็นสายหน้าตีเหยื่อปลอมนะครับที่นักตกปลาไทยตีเหยื่อปลอมเอามาทำเป็น shock lead สายหน้าตีเหยื่อปลอมกันเนี่ย ก็มีขนาดถ้าเป็นขนาดเนี่ยเทียบก็อยู่ประมาณสักแปดสิบปอนด์ถึงร้อยปอนด์นะครับตั้งแต่สายเมนที่ผูกตรง release จับคันของรอก spinning นะครับร้อยผ่านไกด์ ทุกวงมานะฮะจนสู่ตัวเบ็ดเนี่ยก็คือใช้ขนาดแปดสิบปอนด์ไม่มีสายหน้าลดแรงกระชาก หลังจากอธิบายขั้นตอนการประกอบชุดสายหน้านะครับหรือแล้วก็เรื่องเหยื่อไปแล้วนะครับทีนี้ก็ไปดูคลิปเลยครับว่าคนอินเดียเขาตกปลาแบบไหนอย่างไรกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เป็นการจ้องทุ่นนะครับ คล้ายๆการตกสปิวแบบบ้านเราเลยนะฮะ การตกสปิวที่เรานิยมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็การประกอบสายหน้าก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็ไม่มีลูกหนูกิ๊บตะกั่วสายหน้าลดการ กระชากขาดเพื่อรักษาสายเมนและทุ่นนะครับ ก็เป็นสายตรงๆออกจากรอกไปครับและการจับเหยื่อนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะการปั้นเม็ดกลมๆนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวเบ็ดฝังไปในเนื้อเหยื่อนะครับ บริเวณปลายเกสรเท่านั้นเองในการตกสปิวของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นการตกสปิวเหมือนกันนะครับสังเกตว่าปลาเขา ก็มีสัญชาตญาณนะครับ เหมือนกับปลาที่อยู่ในเมืองไทย ก็คือกมลสันดานนิสัยพฤติกรรมเขา ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากบ้านเกิดเมืองนอนเขาเลย สายที่แข็งแรง คันที่แข็งแรง แล้วก็ตัวเบ็ดที่แข็งแรงนะครับ สวิง ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับสำหรับ ประเภทของเขาลากขึ้นมาเลยครับ เราไซส์นี่ก็เป็นไซส์ที่เราพบเจอกันบ่อยในหมายเก็บน้ำทั่วไป ไซส์สามกิโลสี่กิโลไซส์นี้ บ้านเรานี่กว่าจะเอาขึ้นได้ก็ นะ เยอะกันอยู่พักหนึ่งอัดซ้ายอัดขวาบ้านเขานี่ ลากขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ แบบนี้คล้ายๆชิงหลิวนะครับ เป็นการตกแบบคล้ายๆชิงหลิวก็ไม่มีรอก spinning นะครับ แต่ยังใช้คันของ spinning อยู่ คือสายเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ แปดสิบ ปอนด์ หนึ่งร้อย ปอนด์เนี่ย ตัวเบ็ดก็มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเขางัดสู้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวขาดกลัวหักกันไปเลย และสังเกตจะมีเชือกนะครับ ที่พันขาอยู่นั่นคือสาย safety ของ ทางเขา ใช้กันอยู่นะฮะ สาย safety เป็นเชือกไนล่อนสีขาวก็พันขาไปเลยฮะผูกกระด้ำคันเบ็ดเอาไว้นะครับ เป็นสาย safe คือไซส์นี้ก็คือเป็นไซส์ที่สนุกสนานนะครับ นักตกปลาไทยนะครับ โดยเฉพาะการตกชิงหลิวเนี่ยก็ บันเทิงกันมาเยอะแยะแล้วครับ คันหักก็มีสายหน้าสายเมนขาดทุ่นขาดไปทั้งชุด ก็พบเจอได้บ่อยนะครับ เขานี่คือชิวๆนะครับ เชื่องมาก นะฮะ ลากขึ้นตลิ่งไปเลยสวงสวิงก็คือไม่ต้องมีการช้อนตักไปอย่าง ไซส์นะครับ ตัวนี้ก็เฉียดเฉียดสามกิโลแล้วตัวสามกิโล เราสังเกตนะครับ ตัวเบ็ดถึงแม้ว่ามีความใหญ่ก็จริงนะครับ มันก็สามารถที่จะเจาะทะลุทะลวง โพรงปากด้านบนทะลุออกมาด้านนอกได้เลยนะครับ ไม่มีการที่จะว่า เบ็ดจะง้างจะงอ ซัดเต็มแรง action คัน เรา คนตกปลานี่ค่อนข้างจะมีอายุเลยครับคนนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าเท่าที่ผมดูในช่องนี้มานะ ติดตามช่องเขาอยู่ประมาณสักสี่แสนสี่หมื่นกว่าคนนะครับ ต้องยอมรับว่าประเทศอินเดียเขามีประชากรที่ล้นหลามเลยนะครับเพราะฉะนั้นการยอดติดตามยอด subscribe ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ไม่ต้องวิ่งเลยฮะ save ไม่ทิ้งด้วยนะครับ สายแปดสิบปอนด์ถึงร้อยปอนด์นะครับตัวเบ็ดก็ค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวเบ็ดสามทาง สังเกตกันไหมครับว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเบ็ดสามทางก็จริงแต่มีเพียงแค่ตะขอเดียวเท่านั้นที่เจาะในปาก ตอนแรกผมดูเนี่ย สงสัยคิดว่าเฮ้ยอาจจะเป็นการกระชากปากที่บ้านเรานิยมใช้การกระชากการระแวง แต่หลายๆคลิปที่ผมดูมาครับส่วนใหญ่แล้วจะมีขอได้ขอหนึ่งนะครับเข้าปากเกาะเกี่ยวพอดีเลย เอาละครับนะนะผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับถ้าหากว่านะสนใจอยากจะหาดูบ้างนะครับ ก็ต้องไป search หาในช่อง YouTube นะครับหาคำว่า Rohu นะครับ R O H U นะครับเดี๋ยวผมขึ้นอักษรภาษาอังกฤษให้นะครับ เป็นชื่อของปลาชนิดนี้ที่คนอินเดียเขาเรียกกันนะครับเพราะฉะนั้น search หา keyword ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย วิดีโอที่เกี่ยวกับปลาชนิดนี้นะครับของอินเดียจะขึ้นมาให้นานาได้เลือกชมกันได้ตามอัธยาศัยครับ